สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับ ทางกศน.ตำบลหนองฮีนะครับ ได้มีโอกาสทำกิจกรรมให้กับนักศึกษานอกโรงเรียน ที่ศูนย์การศึกษาของตำบลหนองฮีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำขนมนะครับ
เราจะลงเฟซแต่คนยังไม่ได้ผ่านขั้นตอน
อันนี้ขนมอะไรนะครับ
กะหรี่ปั๊บค่ะ
ปั้นสิ
ปั้นสิบหรือกะหรี่ปั๊บ อ๋อ เอ๊ะมีวิธีทำอย่างไรบ้างเนาะครับเนี่ยขั้นตอน
ขั้นตอน
ครับผม
มาวิทยากรมาพูดหน่อยสิ
เขาทำผ่านมาแล้วนะก็เลยละขั้นตอนแล้วบ่ได้บ่ครับ
อ๋ออันนี้ที่ทอดบ่ครับ
ที่ทอดครับ เพราะว่าเจ้าไม่มีเน็ตเลย
นี่จะมืดบ่
อันนี้เพิ่นก็โทรเขาบ่หาเขาบ่ได้เลยจ้ะ
อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
มีตรงนี้แป้ง มีแป้ง
มีแป้ง
ข้าวเจ้าแป้งข้าวอะไรก็พูดไปเลยดิ
เพราะว่าเจ้ามาให้ผมทำไป
มันหนักด้วยนะจะหักนะ
จะมาบ่ทางคอย
จะบอกจะคอยเอาเรียบร้อยมีแป้ง
อ๋อมีแป้ง
เราดูรายละเอียดห้องกับมาก
เรามาเอาน้ำสิ
เดี๋ยวจะเพิ่งก่อนก่อน โอเคอ่ะ
อ๋ออันนี้แป้งข้าวเจ้าก่อน แล้วก็แป้งสาลีเป็นส่วนผสม อ๋อ สัดส่วนอย่างไรเนาะครับอันนี้ที่ส่วนผสม
อัตราส่วนใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์เราจะใช้อยู่ที่850 กรัม
ครับผม
แป้งข้าวเจ้าใช้อยู่ที่150 กรัม
ครับผม
แล้วก็มีแป้งมัน แป้งมันเราจะใช้อยู่ที่50 กรัม
ครับผม
แล้วก็มีน้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ใช้ไปแล้วเนาะ
น้ำปูนใส
น้ำปูนใส
อ๋อ
ใส่ขวดมาแล้ว น้ำปูนใสจะอยู่ที่350 กรัม แล้วก็มีน้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มจะใช้อยู่ที่300 กรัม
ครับผม
คลุกแป้งให้เข้ากัน
ครับผม
จากนั้นก็นวดแป้งนวดแป้งแล้วพักแป้งนวดประมาณ15 นาทีพักแป้งไว้1 ชั่วโมง
ครับ
พอเริ่มได้แล้วก็จะมาทำเป็นขั้นตอนนี้
อ๋อก็คือ นวดแป้งแล้วก็
นวดแล้วก็ป่าไว้ประมาณ1 ชั่วโมงค่อยมาปั้นค่ะ
อ๋อ
ป่าด้วยค่ะ
มาวางไว้ค่ะ
ป่า
เพราะว่าแป้งมันหนาอันนี้มันหลกหามันหลหนานี่
เรารีดไม่ได้
เออนี่นะมันก็เลยเป็นอมลอมแบบนี้เลย
นี่ของหนูรีดอย่าลงมาหลายมันทีมันสิเท
ที่อย่าง
คุณเป็นอมลอมเลยค่ะ
ต้องลูกแป้ง
ไปแล้วบ่โดน
ด้วย
ครับขั้นตอนและวิธีทำนะครับท่านผู้ชมครับที่ทางกศนของเราได้ให้ความรู้กับนักศึกษานะครับเกี่ยวกับการทำขนม ก็ไม่ยากนะครับขั้นตอนต่างๆอย่างที่วิทยากรท่านได้อธิบายให้ได้เข้าใจนะครับ ก็ผู้ใดที่สนใจศึกษาการศึกษานอกโรงเรียนในพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ การศึกษานอกโรงเรียนตำบลหนองฮีนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับให้ความรู้ในชุมชนของเรานะครับ ครับผมขอบคุณครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ